บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง หลังจากบ่ได้เฮ็ดมื้อเช้าพี่น้องรอบแรงพอมาต่อละหวกอีกพี่น้องเอ้ย อัน
สวัสดีพี่น้อง
อีเฒ่าแก่จีนมันเฮ็ดเสร็จแล้วส่วนไปเลยๆบ่ได้ยังจักดีพี่น้องอ่ะนางมาจับเฮาสิลงสอนให้น้องเพิ่นจับให้พี่น้องอ่ะจับนาง อย่าบังกล้องเด้อเลยจับไปแหน่นเด้อลูกเด้อ เออ ให้มันเห็นให้มันเห็นคนลูกคนอยู่ทางใดกับแบบเสียนให้มันเห็นคนโอเคบ่ โอเคเนาะมา ซุเบยสอนกับเพื่อนซุเบยสอนเจ๊กับ
คุณเฮ้ยก็ฝากเฮ้ย
เด้
เบิร์มันเป็นยังไงนะ
มันก่อนหาพี่หมอ
บ่อันนั้นนะนี่นะมันคือห้องแท้ มันติดนะ
มันเป็นแบบนี้บ่
มันเป็นแบบนี้บ่
เออ
เออ มันเป็นแบบนี้บ่
มึง มึงก็เบิ่งยังกับบ่ได้ฮู้จักหน้าฮู้จักหลังเนาะ
ตาเอ็นเฮ้บ่ดี
เฮ็ดเอ้ยสอนนี่นั่ง ไม่ย่างน้ำลูกก็ได้
ย่างน้ำน้ำก็ได้
ย่างน้ำน้ำก็ได้นั่ง
ได้ไม่เห็นเลย ระวังลงเด้อ ซับ
ตีลังนะตีลังกา
ตามมัน อาจจะสั้น อาจจะแบบว่า แหนมมันโดนสนิท มันโดน
ขึ้นมีเงามึง ว่าจะไปอยู่พัทยาขึ้นสนิท โอ้ย ถ้าดีแล้วเราเปิดทีมสวย
ว้าย
เวลาเฮ้ยพี่เกี่ยวว่า เอ้ย เงาตัวเอาพูดเนาะ โอ้ย อย่างมึง มีมี มีน้องแบบ มีให้คิดคิดต่อพี่น้อง เออ ผักลูกผักเลยคนออกเลย เก็บอะไรเฮ้ยมึงอย่ามาง่ายได้สายยุบนะ <laughs> เมื่อเมื่ออะไรได้เลือกนะ
เกี่ยวตีนขาสม
<laughs>
ขาสมก็อะไรเองวะ
ไปหาเฮ็ดกับเสี่ยวมื้อเช้านี่พี่น้องอัน เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าติดต่อหมู่ให้แน่ว่าซั่นมักแห้งสิไปขอว่าซั่นเฮ้ย ตัวก็บอกเพิ่นไปน่ะเฮ้ย
มีผัวแล้วจ้า
<laughs> ผัวนางเป็นคนจีนพี่น้อง
เป็นเท่าแก่เมียนะจ๊ะ
<laughs> มีผัวแล้วพี่น้องนางมีผัวแล้ว แนมมาด้วยกูสิแคปหูปจักบาทอีร้อยนางนางเฮียงเกยด้วยฮะ
อย่าบอกนะกูดำเฮ้ย
บอแนมแนมแนมมาผัวฮะนะเออ อันนางแนมมาสองหนึ่ง สอง
ดำอยู่เฮ้ยอีห่ามึง
ก็บไดดำเลยมัน
เมียนลาเฮเละทะเลไป
บไดดำเฮ้ยเคี้ยวซื่อๆ
โอ้ย
สอนแล้วพี่น้องผ่านไปสองสามน้องนะพี่น้อง เบิ้งหาหลานกับขู่เฮา เบิ้งพี่น้องสิให้เบิ้ง บไดเบิดเท่านี้เลยพี่น้องดูเลย กินแซ่บเลยพี่น้องเลย เออน้ำแมงละงำพี่น้อง พวกเมียพี่น้องเลย มีทั้งมีทั้งอัน มีทั้งอันนี้พร้อมปะ ย่างละ มีทั้งปลาซิว
โหลดมาเลย
มึงจะมายืนยิ้มนี่อยู่นี่ย่าง
เกิดมือเธอมันจะใส่ถอยตีน
<laughs> มันบอกพอดีตีนให้มันน้อยกว่าเฮ้ย <laughs> ตึกแดดแล้วมันเหี่ยวเขา เกือบซุก เดี๋ยวจะไปต่อน้องแมงหางแดงพี่น้องเอ้ย
จังเบิ่งกันอีกพี่น้อง จะได้หรือบ่ได้รอลุ้น
ครับ แม่นยังเป็นเมืองงาเดี๋ยวพี่น้องเดือร้ายน้องแห้ง เพื่อสิเกี่ยวออกพุ่น เลาะไปพี่น้องเอ้ยไปเรื่อย
เฮ้ยนี่ที่เกิดมันจะเป็น
พอได้กิน
เขาสิบุญเกิดมัน
ปีนี้ต้องได้กินละหัวจักจักเถื่อแหละ
เองได้กินซองเถื่อเลยแต่ว่าอยู่อยู่ปักซองเฮ้ยมีแต่ละห่วงล้วนๆมันบ่มีแมงเหนียวเฮ้ย
แข้งกระดิกกระเดแม่นบ่ตัวมาแกงน่ะ
เออแข็งถ้ามีแมงเหนียวมันสิอ่อนบ่เหมือนเองซื้อแต่แมงเหนียว
บ่แม่นตัวมันแข็งๆน่ะละหวกเลี้ยงเฮ้ย
อีหลีติเฮ้ย เออแล้วพวกเลี้ยงเฮ้ย
แล้วพวกเลี้ยงมันบ่แซ่บ
หัวใหญ่ๆสะโปมือพี่ได้เฮ้ยเออ
เออ บ่มาแกงแกงกระดูกกระเดกบ่เขาน้ำเขาเนื้อนะ
แม่นคนละเบื่อเลยว่ะ
บ่แซ่บเฮ้ยเป็นละหวกเลี้ยง
เออแล้วพวกเลี้ยงเฮ้ย
ละหวกเลี้ยงมันสิแข็งละหวกบ่เลี้ยงมันสิอ่อนๆเอ้พี่น้อง
อ๋อ
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยละหวกอะ ได้แต่แมงอันละงอกละงามแมงหางดอกหางแดง
เจ้าเดิมเพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมคือหอยกาบกี้กี้กาบก้อย
เร็วๆ
พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเลย แบ่งซองจะได้หน่อยได้หลายสำหรับพี่น้องเลย คันเทือนต้องมีไผเลิศป้อนน้ำเองก็ได้เด้อเฮ้ย เฮ้ยยังลายๆเกี่ยวตัวน่ะเฮ้ย ในขาตัวน่ะเฮ้ย
หำ
โอ้ยอีหนาวมือ ตัวใส่เสือพี่ช้างไป
สายเอวเฮ้ยสายเอว
โอ้ย
ไทยนะก็ไทยนะหดจังหน่อยยังพจับขามึงเห็นเฮ้ย
อย่ามาถ่วง
ที่ดิน ข้าพเจ้าเมื่อยเด้ ข้าพเจ้าขอผัก
บ่ได้บ่ได้มาย่างแต่เฮิงเลยพี่น้องหมอก็ดี
เมื่อยสิคะ
ไปกรุงเทพตั้งหลายปีเนาะพี่น้อง
เมื่อยค่ะ
แต่ว่าเนาะ แข่งบุญแข่งวาสนานะพี่น้องมันแข่งกันบ่ได้ นั่งก็ไปสู่ชีวิตในเมืองกรุงเกือบเจ็ดปีเลย
อืม
ไปเจอกับอันจังได้จะได้ไปเจอกับเฒ่าแก่จีนนะพี่น้องเลย เจอกันอยู่ร้านอาหารนั่งเป็นเด็กเสิร์ฟ มาทางนี้ก็เริ่มหายตีบก่อนเว้ย
อืม
ตัวอย่าเปิดเพลงเลย
มันเปิดเพลงยัง
เปิดเพลงบ่ได้
เพลงยัง
บ่เพลงแล้วตัวอย่าเปิดมันติดลิขสิทธิ์มันเปิดบ่ได้
กูได้เปิดเพลงกูเบิ่งคลิปเด็กเนาะ
ครั้งแรกก็เริ่มหายตีบก่อนนั่งมา เดี๋ยวจังได้ขอเบอร์ขอไลน์เว้ย ตัวแสบกับไผ ยังว่าภาษาจีนบ่เป็นเลยเอ็กซ์
หมอเมื่อก่อนแล้วกูถ่ายไปเบิ่งตอนนั้นสอนละหัวอยู่ อยู่ในชิโน่พี่
เมื่อยลายพี่น้องเอ้ย ยางก็สิบออกห้อย รอผู้ที่หอบทีบเลยพี่น้อง น้องเจหนวดก็ไป น้องเจหนวดก็ไปน้อง หอบเบิดพี่น้องไว้บาดแต่มีน้อง จนสิลอย เปิดสหอดเทือนอีกพี่น้องยังไกลเด้อพี่น้องเลย ยังก่อนเฮ้ย ครึ่งครั้งมึงดู
เดียนเฮ้ย อย่าไปสนอย่าไปเชื่อ
เราก็ไม่ได้อยากมาน้ำโตบ่ให้โตมาสอนนี่
หึ
บ่อนพัวตัวน่ะ
เอ็งหมายมา
เราอยากมาอยู่
แล้วก็อยากมาอยู่เองไปใช้ ไปใช้แล้วก็อยากไปนั่งมาเลยแต่เองเป็นคนที่แบบว่า เองเคยบอกว่าฉันเป็นคนที่บอกอยากให้ใครไปนำฉันบอกหมักฉันบอกชอบแล้วก็เลย บอกขอแล้วเมื่อก่อนแลนน้ำแลนน้ำ
<laughs>
สิไป สิไปเซเว่นก็แลนน้ำ สิไปอีก็แลนน้ำก็เลยแบบว่า
คันใครคันเราอยากไปแล้วโตบอกบ่ให้เราไปโตว่าภาษานี่ว่าเอาได้เลย
เองก็บอกเองก็บอกว่า you no go เองก็ว่า
You no go.
อืม I no like กูว่าเฮ้ย ฉันไม่ชอบอะไรฉันไม่ชอบที่คุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
I no go. I no go เว้ย อ่ะ
you
You no go.
you no go โอเค you wait me เออฮะก็ว่า
กินข้าวได้เลยตัวเอิญเรากินข้าวนี่ว่าจังได๋ อีท
อืม
อีทอีทบ่
อืม
เป็นภาษาจีนเว้ยนี่
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
โอ้ภาษาอังกฤษ
ภาษาจีนก็เรียกภาษาจังหวะ
สมมุติอันต้น
ยังได้แต่เชียเสียแล้วก็ดีฮาวแล้วก็
<coughs> แปลว่าหยังอะนะ
บัวไอ้นี่ เชียเสียก็ ค่ะแล้วก็ฮัตเตฮัตเตมันก็คำแปลอะไรภาษา ฮัตเตฮัตเต
อยู่ ศาสตร์นี่กูสิบ่ได้พวกฝรั่งอังกฤษพวกจีนพวกจังดอกกูบ่รู้เรื่องเลย ฮังกูฮังกีก็มีโอ้ยอย่าละ ที่แต่โตกับเขาเฮียนโตคือเก่งเฮ้ย
เขาพาว่าเอาเบิ่งอันนี้แหละจำเอา
บ่
ขนาดเองหักละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเองหักร้อยเองสิเฮียนจนจบผู้มันมีที่คนหาเพียนเดือนละหมื่นบาท
โอ้ โอ้ยอีหนาวมึง
เองหักหาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หักห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้หักล้ออีหนาวนอนในมึงเอ้ยอาล่าเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้ะทุกคน เมื่อก่อนพี่น้องมีแห้งสู่ต่อแล้วใกล้ช่วงทางขนูนเลย
โตก็อวยไปรอบๆมันก็เลย
ได้สิอวยไปใส่